สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่า วันนี้มาอยู่กับช่องคิวบ่าวไทยกับน้องเจ้านายนะครับ วันนี้ วันนี้เรามานั่งกินข้าวกันนะครับ
ข้าวเช้า
เรามีเมนูมานำเสนอครับ วันนี้ นั่นก็คือ
ย่าง
นั่นไงครับ หมูย่าง
อันนี้ส่วนที่เสร็จแล้ว
นี่ครับ มาดูหน้าตา หมูย่างส้มตำแล้วก็แกงเห็ดนะครับ
คอหมูย่าง ส้มตำ
แล้วมีเมนูเด็ดนี่คือหมกไข่ปลานะครับ
อันนี้หมกไข่ปลาครับ
นี่ก็คือแกงเห็ดใส่ชะอม
แกงเห็ด นี่หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาน่ากินไหมครับเพื่อน
ส้มตำแซ่บ
ๆส้มตำนะครับแซ่บๆหมูย่างน้องเจ้านายมากินข้าวเร็ว มาเร็วๆ
ข้าวนำกัน มากินข้าว มาแม่
ครับวันนี้มานั่งกินข้าวกันนะครับ
นาย
มา
ชิมชิม
ชิมกันเลย นี่หมูย่างนะครับ
แซ่บ
อืมความสุกกำลังพอดีเลยงับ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 อือหือนุ่มนุ่มแซ่บๆเลยจ้า
อืม
ตามด้วยข้าวเหนียวร้อนๆ
อืม
วู้นะครับ
สดสดแกงเห็ดเลย
สดน้ำแกงเห็ดสักหน่อย ชิมดู
เย็นเย็นใจ
อืม
อืม
แซ่บบ่
ต้องไปทำกินนะครับวันนี้
อืม
แกงเห็ด
มีแจ่วกินแต่อันเนี้ยกินแต่ตำบักหุ่งเอา
เรียกว่าเห็ดเลยนะเพื่อนๆรู้ไหมอื
เด้
ม
อกินน้ำไผ่ลูก
นี่แม่ครัวของเรานะครับ
แซ่บ
สวยแล้วหิว
กินข้าวเนาะ
แต่เช้ามากินข้าวตอนบ่าย
มีแจ่วก็แซ่บกินกับบักหุ่งตำ
จัดไป ลุย
อืม
ส้มตำครับนี่
มาลูกมา
อืม
ข้าวปั้นใหญ่ๆคีบส้มตำเลย มับ
เอาไป
นี่เนี่ยตามด้วยหมูย่างอื้อหือมันฟินเวอร์
มันจะแซ่บ
ป้อนไข่
พอพอหมอกิน
ติดคอติดคอ
ทำไมแม่แม่ไม่ป้อนหนูอะไร
เอาไง
แซ่บหลาย
หนูช่วยเออ
เจ้านายแซ่บบ่
แซ่บหลาย
อะไร
แซ่บ
เจ๊
นี่ก็เป็นเมนูนะครับสำหรับวันนี้
หลายแซ่บคัก
นานๆจะได้หยุด แล้วก็มาทำกับข้าวให้เพื่อนๆได้ดู ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว นี่แม่บ้านเราซัดใหญ่เลย ส้มตำ หมกปลา
ปลา
หมกไข่ปลา หมกไส้ปลานะครับ แม่บ้านผมชอบ
ปลาไงพี่น้อง
ขมๆ ปลาแรมปลาแรม
มันฮ้อน อืม
จืบนี่ น้ำลายไหลแล้ว
หนึ่งแซ่บแซ่บ
อ่าเป็นคนไหนหิวก็ไป
หมกไข่ปลานิล
ทำมาขายกันเลยนะครับ ครับนี่เป็นไงหมูย่าง อร่อยอร่อย
กินหลายอย่างคักมัน
ไปหาทำกับข้าวกินกันนะครับ
อืมเฮ็ดได้ไหม
เพื่อนๆ
แล้วค่ะมีไปชื่อของเล่น
ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ตอนแรกถ้าลูกเราไป
แรง
สำหรับช่องคิวบ่าวไทยนะครับ
จะไม่เหรอ
เดี๋ยววันหลังจะมาทำกับข้าวให้พี่ๆเพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับเราชมคลิปต่อไปเลยครับสวัสดีครับ
จะไม่พาไปเหรอ แต่แต่ไม่มีตังค์นะ